ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 สำหรับการฉีดกระตุ้นแล้วในช่วงบ่ายวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ โดยเขาใช้สิทธิ์ตามปกติสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน 65 ปี และได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 มาแล้วเกิน 6 เดือน ผู้นำสหรัฐวัย 78 ปีได้ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคครบ 2 เข็มเมื่อช่วงเดือนมกราคม ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเข้ารับตำแหน่งในทำเนียบขาว นั่นเท่ากับเป็นการเว้นระยะห่างกว่า 8 เดือน เพราะฉะนั้นจึงเข้าเกณฑ์ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการฉีดกระตุ้นเข็มที่ 3 ในสหรัฐ ตามประกาศของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติ หรือ CDC ที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อน ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่าการฉีดกระตุ้นนั้นสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราต้องฉีดวัคซีนให้คนจำนวนมากขึ้น ซึ่งตอนนี้คนอเมริกันส่วนใหญ่กว่า77%ของผู้ใหญ่ได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 โดส แต่มีอีก23%ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแม้แต่โดสเดียว ซึ่งคนกลุ่มน้อยเหล่านี้กำลังสร้างความเสียหายอย่างมากต่อคนอื่นๆในประเทศ ทั้งนี้สหรัฐได้เตรียมวัคซีนไว้เพียงพอสำหรับชาวอเมริกันทุกคน รวมถึงวัคซีนสำหรับฉีดกระตุ้น ซึ่งเวลานี้มีชาวอเมริกัน 20 ล้านคนที่ฉีดครบ 6 เดือนแล้ว และคนเหล่านี้ก็สามารถรับการฉีดวัคซีนเพิ่มได้ค่ะ ปัจจุบันข้อกำหนดของ CDC ระบุว่านอกจากกลุ่มอายุ 65 ปีขึ้นไปแล้ว กลุ่มอายุ 50-64 ปีขึ้นไปที่มีความเสี่ยงด้านสุขภาพ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับวัคซีนกระตุ้นเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าพวกนักวิทยาศาสตร์จะยังคงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความจำเป็นในการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เนื่องจากยังมีผู้คนอีกจำนวนมากทั้งในสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆที่ยังไม่ได้รับวัคซีน แต่ไบเดนได้ประกาศเดินหน้าในช่วงเดือนสิงหาคม ส่วนหนึ่งก็ถือเป็นความพยายามที่จะยกระดับการป้องกันการแพร่ระบาดของตัวกลายพันธุ์เดลต้าที่แพร่เชื้อได้ง่ายมากนั่นเองค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ